พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
นักเรียนครับ นักเรียนได้ศึกษาและฝึกปฏิบัติซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยการเนาและการด้นมาแล้ว ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราจะมาลองซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยการสอยกันนะครับ การสอยเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่เห็นรอยเย็บน้อยที่สุด โดยทั่วไปการสอยมีสี่วิธีดังนี้นะครับ การสอยซ่อนด้ายเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้เห็นได้เพียงเล็กน้อย โดยแทงเข็มให้สอดเข้าไปในผ้าที่พับทบ กว้างช่องละประมาณหนึ่งเซนติเมตร แทงเข็มออกแล้วสะกิดเส้นด้ายที่ผืนผ้าชิ้นล่าง ประมาณ สองถึงสาม เส้น แล้วสอดเข็มเข้าไปในผ้าที่พับทบ ทำเช่นนี้ไปจนสิ้นสุดการเย็บ การสอยวิธีนี้นิยมซ่อมแซมชายเสื้อ ชายกางเกง หรือชายกระโปรง ที่ด้ายหลุดลุ่ยนะครับ การสอยพันริมเป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้าย ด้านผิดมากกว่าด้านถูก โดยแทงเข็มสะกิดเนื้อผ้าด้านบน และด้านล่าง แล้วดึงเข็มขึ้นตาม ทำเช่นนี้ไปจนสุดการเย็บ การสอยวิธีนี้มีความทนทาน นิยมใช้สอยชายกางเกงนะครับ การสอยฟันปลาเป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายทางด้านผิดในลักษณะไขว้หักมุม โดยแทงเข็มในลักษณะทะแยงไขว้ไปมา นิยมใช้สอยผ้ายืด ผ้าหนาที่ริมผ้าไม่ลุ่ย ผ้าที่ไม่ต้องพับริมก่อนสอยนะครับ การสอยหลบหลังคา นิยมใช้เย็บที่นอน หมอนอิง หรือเบาะ โดยพับผ้าสองชิ้นให้เสมอกัน แล้วแทงเข็มลงที่ริมผ้าด้านหนึ่ง ทะลุไปยังริมผ้าอีกด้านหนึ่ง แล้วดึงด้ายขึ้น จากนั้นแทงเข็มลงที่ริมผ้า ให้ห่างจากฝีเข็มแรกเล็กน้อย แล้วทำเช่นเดิมไปจนสิ้นสุดการเย็บนะครับ